เจอแล้วทุกคนขนมจีนลูกเกดตรงนั้นเป็นมหาลัยภาคกลางทุกคนอ๋อมหาวิทยาลัยภาคกลางอยู่นครสวรรค์นี่นะอ๋อนี่นี่นี่กินขนมจีนก่อนทุกคนจ๋ารสมากไปเข้าไปในร้านเลยนะทุกคนจ๋ามีคนด้วยเหรอนี่ค่ะ นี่ พาณิชการนครสวรรค์เดินมาไม่ไกลจากบ้านติดดินค่ะทุกคนเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆถนนมหาเทพทุกคน ไปเข้าไปเช็คอินกันค่ะทุกคนจ๋านี่ค่ะ รสมาก อืมทุกคนนี่ในร้านจ้ะทุกคนจ๋า บรรยากาศเลิศมากขนมจีนจ้ะ นี่ค่ะ นี่จ้ามีน้ำยงน้ำยาน้ำเงี้ยวข้าวซอยไก่ก็มีจ้ะทุกคน มหาลัยภาคกลางทุกคน ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย ที่มาได้เห็นมหาลัยภาคกลางมหาวิทยาลัย นครสวรรค์ทุกคนไปไปนั่งข้างในกันมีท็อปปิ้งท็อปปิ้ง นี่มีแกงไตปลาหนูมีน้ำยาไตปลาด้วยเหรอ อ๋อเลิศมากเลยทุกคนอย่าดูสิ อือ เลิศ อืม นี่ฮะ น้ำพริกแกงเขียวหวานนี่ มันจะเตือนว่าเต็มอีกแล้วเมม เมมเต็มเก่งมากเลยเครื่องนี้ อืม จ้านี่ข้าวซอยทุกคนจะเลิศมากไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้กินข้าวซอยที่นครสวรรค์เมืองสี่แควแห่มังกรทุกคน เลิศมาก ว้ายทุกคน น่าทานมากเลยข้าวซอยนครสวรรค์นะฮะ ข้าวซอยเดี๋ยวมากินกันนะ ชิมกันทุกคนอ่ะป้อน อืม อืมอร่อยมาก อืมอร่อยมากทุกคน อืมหอมแดง มะนาวก็มีหอมแดงค่ะทุกคนจ๋า อืมหอมกลิ่นเครื่องเทศข้าวซอยนะทุกคน ไก่นุ่มมาก อืม อืมอร่อยมากทุกคน เจอหอมแดงเข้าไปด้วยแล้วก็ซุปเข้มข้นน้ำซุปที่ดีที่สุดในโลกก็คือน้ำซุปข้าวซอยนี่แหละทุกคนจ๋า ที่เขาได้ขึ้นชื่อลือชา อืม อืมยิ่งกินยิ่งอร่อยค่ะทุกคนจ๋า อืมสุดยอด รสชนะเลิศ อืม อืมทุกคน มีไตปลาด้วยนะจ๊ะ อันนี้เป็นน้ำยาป่ากะทิข้อไก่ใช่ไหมล่ะ งั้นเราเริ่มจากตรงไหนดีจ๊ะ อันนี้แล้วกันเนาะ อืมมีน้ำยาตั้งแต่แกงเขียวหวานน้ำยาป่าน้ำเงี้ยวกระดูกหมูก็มีจ้ะทุกคน รสมาก อืม อืมอร่อย อืมอร่อยมากทุกคน อืม อร่อยมาก อืม อืมบางคนผสมกับแกงไตปลาด้วยไงนี่ปลาแท้ๆเลยทุกคน อืม อร่อยมากเธอ อืม อืม สดสดเลยค่ะ เลิศมาก อืม อืม รสจัดจ้านมากทุกคน อืม อืมอร่อยมากทุกคนรสมาก